สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ พี่ๆค่ะวันนี้ก็มาอยู่กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ อี พี ที่ห้าสิบสี่นะคะ พี่ๆค่ะวันนี้นะคะน้องมีพระเครื่องพระบ้านพระสะสมนะคะมาแบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมกัน วันนี้มีมาฝากพี่ๆไว้ประมาณห้าราย ห้าสิบรายการด้วยกันนะคะ พี่ๆค่ะรับชมแล้วสนใจถูกใจรายการไหนสามารถแอดไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลยค่ะที่ช่องทางการติดต่อนะคะ พี่ๆของเรานะคะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สาม นะคะ พี่ๆเข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันด้วยเช่นกันนะคะพี่ๆเข้ามารับชมแล้วอย่าลืมแอดไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สาม ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะคะพี่ๆค่ะน้องจะส่งให้ทุกวันนะคะทางไปรษณีย์ไทยเข้ามารับชมแล้วนะคะพี่ๆก็ขออนุญาตเปิดรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะรายการที่หนึ่งค่ะพี่ๆรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะคะองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะคะพี่ๆเป็นพระสมเด็จเนื้อหินนะคะจะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยรายการนี้แบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทจัดส่งฟรีให้สำหรับ อี พี นี้แบ่งปันสามร้อยบาทจัดส่งฟรีปิดเป็นคู่ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีเช่นกันพี่ๆปิดกี่รายการชอบกี่รายการถูกใจกี่รายการสามารถแจ้งน้องเข้ามาได้เลยน้องยินดีให้บริการพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่คะรายการที่สองนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สองเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเนื้อผงคุกลักถักเชือกปิดทองมาพร้อมกรอบแบบนี้เลยรายการนี้เป็นรายการที่สองนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สองค่ะพี่ๆราคาเปิดอยู่ที่สามร้อยบาทจัดส่งฟรีนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ปิดสองรายการจัดส่งฟรีให้เช่นกันห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีให้เลยรายการต่อไปค่ะรายการที่สามรายการนี้มาพร้อมกล่องนะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะสำหรับรายการนี้เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกปีหนึ่งแปดนะคะเนื้ออัปปาก้าสวยงามมากๆสำหรับรายการนี้นะคะพี่ๆแบ่งปันให้ในราคาพิเศษเช่นกันสามร้อยบาทจัดส่งฟรี อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้าสิบสี่นะคะวันนี้จัดโปรโมชั่นแบ่งปันให้เลยนะคะพี่ๆราคาเปิดอยู่ที่สามร้อยบาทจัดส่งฟรีทุกองค์นะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ปิดสองรายการห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่สี่นะคะรายการที่สี่ค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะรายการนี้เป็นพระสมเด็จมาพร้อมกล่องนะคะพี่ๆขออนุญาตให้รับชมด้านในกันนะคะรายการนี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะพิมพ์ใหญ่เนื้อผงองค์สวยองค์งามมากๆเลยค่ะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สี่นะคะ ราคาแบ่งปันให้ทุกองค์ทุกรายการนะคะ เนื้อผงองค์นี้สวยงามมากๆ วันนี้นะคะพี่ๆช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์แบ่งปันให้ในราคา สามร้อย บาท จัดส่งฟรีให้นะคะพี่ๆปิดกี่รายการชอบกี่รายการ ถูกใจกี่รายการพี่ๆสามารถแอดไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลย ติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุยได้นะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สี่ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ห้า รายการนี้มาพร้อมกล่องเช่นกันนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเปิดโลกหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะ ปี สองห้าสามสอง เนื้ออัปปาก้านะคะพี่ๆมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะสนใจถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ห้านะคะ เรามาต่อกันที่รายการต่อไปค่ะพี่ๆรายการที่หกนะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันสีนะคะ เหรียญสวยคมชัด รับรองว่าตรงปกทุกองค์ทุกรายการ วันนี้น้องแบ่งปันในราคา สามร้อย บาทจัดส่งฟรีนะคะ ขอขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมเข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ด้วยสนใจพระเครื่องพระบ้าน รายการไหนสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามา สอบถามพูดคุยได้เบอร์โทรและไลน์เบอร์เดียวกัน ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สาม รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ หกค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ด รายการนี้จะเป็นเหรียญเงินนะคะพี่ๆเป็นเหรียญเงินต่างประเทศนะคะ สวยงามแล้วก็เก่าแบบนี้เลย เป็นเหรียญเงินจีนนะพี่ๆสำหรับรายการนี้ราคาเปิดอยู่ที่ สามร้อย บาทเช่นกัน ปิดกี่รายการชอบกี่รายการสามารถแจ้งกันเข้ามาได้ ปิดสองรายการนะคะพี่ๆปิดสองรายการ ห้าร้อย บาทจัดส่งฟรีรายการนี้ก็จะเป็นเหรียญเงินต่างประเทศเช่นกัน พี่ๆปิดกี่รายการชอบกี่รายการถูกใจกี่รายการแจ้งน้องเข้ามาได้เลย รายการนี้นะคะเป็นรายการที่แปดต่อไปค่ะ รายการที่เก้านะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ค่ะรายการที่เก้านะคะ รายการนี้นะคะก็จะเป็นเหรียญเงินต่างประเทศเช่นกันนะคะพี่ๆเป็นเหรียญใหญ่นะคะสำหรับรายการนี้สวยงามมากๆนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ชอบสะสมเหรียญเงินต่างประเทศ สามารถแจ้งปิดได้เลยนะคะ ปิดสองรายการห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะพี่ๆปิดหนึ่งรายการสามร้อยบาทจัดส่งฟรีให้นะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่เก้านะคะพี่ๆของ อี พี ที่ห้าสิบสี่นะคะโทรเบอร์เข้ามารบกวนแจ้งด้วยนะคะว่าเป็น อี พี ที่เท่าไหร่แล้วก็รายการที่เท่าไหร่นะคะพี่ๆก็สวยงามเช่นกันนะวันนี้มีพระเครื่องพระบ้านพระเหมาราคาเบาๆมาแบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่เก้ามีเหรียญเงินต่างประเทศมาทั้งหมดสามเหรียญด้วยกันหรือพี่ๆจะปิดสามรายการเลยก็ได้นะคะหรือจะปิดหนึ่งรายการก็ได้เช่นกันวันนี้แบ่งปันให้สามร้อยบาทจัดส่งฟรีให้นะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่สิบรายการนี้ มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยค่ะพี่ๆเป็นเหรียญเปียกทองนะคะสำหรับรายการนี้เป็นเหรียญเปียกทองหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดมากๆวันนี้นะคะพี่ๆช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์นะคะก็ได้พระเครื่องพระบ้านนะคะมาแบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมกันวันนี้จัดโปรแบ่งปันให้ราคาเปิดสามร้อยบาทจัดส่งฟรีนะคะพี่ๆปิดกี่รายการก็ได้นะคะแจ้งกันเข้ามาได้เลยสามรายอ่าสองรายการห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีให้เช่นกันปิดหนึ่งรายการสามร้อยบาทนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะก็จะเป็นพญาเต่านะคะพี่ๆของหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลยองค์สวยองค์เก่าองค์งามนะคะพี่ๆได้ของสะสมมาแบบนี้เลยค่ะพี่ๆเป็นพระเครื่องพระบ้านพระสะสมพี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วสนใจถูกใจสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุยได้สำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่สิบสองนะคะพี่ๆเป็นพระกุเนื้อชินนะคะพี่ๆก็สวยงามมากๆเลยเช่นกันนะคะจะมีพระปางอุ้มบาทพระปางสายญาติพิมพ์วันทานะคะพี่ๆองค์นี้สวยงามมากๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยค่ะพี่ๆวันนี้นะคะช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์แบ่งปันให้ในราคาสามร้อยบาทจัดส่งฟรีรายการนี้เป็นรายการที่สิบสองรายการต่อไปค่ะพี่ๆรายการที่สิบสามนะคะปิดกี่รายการชอบกี่รายการถูกใจกี่รายการพี่ๆติดต่อเข้ามาได้เลยแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้นะคะรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่สิบสามรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะวัดบางคลานพิมพ์นิยมรายการนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมรายการที่สิบสามรายการต่อไปค่ะรายการที่สิบสี่รายการนี้จะเป็นเหรียญพระหูละมานนะคะพี่ๆสวยงามเลยของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทเลขโค้ดสวยงามมากๆค่ะพี่ๆเจ็ดสามสามสำหรับรายการนี้นะคะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดแบบนี้วันนี้แบ่งปันให้ค่ะพี่ๆในราคาเปิดอยู่ที่สามร้อยบาทจัดส่งฟรีใครไวใครได้ปิดก่อนให้สิทธิ์ก่อนเลยนะคะแต่ขอปิดแล้วรับจริงสำหรับรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบสี่รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบห้ารายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นรับเสด็จนะคะพี่ๆหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่หลวงพ่อคูณปาริสุทโธนะคะเหรียญสวยคมชัดเช่นกันนะคะรายการนี้จะเป็นเหรียญรุ่นรับเสด็จหลวงพ่อคูณนะคะองค์สวยองค์งามแบบนี้เลยปีสามหกนะคะพี่ๆขอบตัดโดยประมาณนี้นะคะสำหรับรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นครราชสีมานะคะสำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ห้าเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดสำหรับพี่ๆท่านใดสะดวกแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยเช่นกันค่ะยินดีให้บริการสำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ สิบห้า ค่ะพี่ๆต่อไปค่ะรายการที่ สิบหก รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกมาพร้อมกรอบแบบนี้เลยแล้วก็เป็นเหรียญเปียกทองด้วยนะคะเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ๆวัดพระพรานนทบุรีนะคะพี่ๆนะอ่าปีสองห้าหนึ่งเจ็ดเหรียญสวยคมชัดมากๆเป็นเหรียญเปียกทองนะคะวันนี้แบ่งปันให้ในราคาสามร้อยบาทจัดส่งฟรีพระบ้านน้องน้ำทิพย์ยินดีให้บริการพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สิบหกค่ะรายการต่อไปค่ะรายการที่สิบเจ็ดรายการนี้จะเป็นเหรียญแปดรอบหลวงปู่ทิมพิมพ์นั่งพานนะคะ เหรียญแปดรอบหลวงปู่ทิมพิมพ์นั่งพานค่ะพี่ๆแบ่งปันให้ในราคาสามร้อยบาทจัดส่งฟรีเฉพาะ อี พี นี้เท่านั้น อี พี นี้จะส่งฟรีให้นะคะพี่ๆสำหรับพี่ๆท่านใดที่ปิดสองรายการก็แบ่งปันให้เช่นกันห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะรายการต่อไปค่ะรายการที่สิบแปดรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมเนื้อผงคุกลักองค์นี้สวยงามมากๆอยู่ในตลับอ่าเป็นงานเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่ๆด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะมาพร้อมเลี่ยมขอบจับหน้าแบบนี้องค์นี้ก็สวยงามไม่แพ้กันแบ่งปันสามร้อยบาทจัดส่งฟรีรับของหน้าบ้านจ่ายเงินหน้าบ้านได้เลยสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สิบแปดนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่สิบเก้ารายการที่สิบเก้าเป็นเหรียญหล่อที่ระลึกหลวงพ่อไปวัดกำแพงสำหรับรายการนี้เหรียญหลวงพ่อไปวัดกำแพงวันนี้แบ่งปันให้ในราคาเปิดอยู่ที่สามร้อยบาทหายไปหลายวันก็ไม่ได้รับสายนะคะพี่ๆไม่ได้ตอบไลน์ขออภัยด้วยนะคะติดธุระนะคะพี่ๆก็ขออภัยด้วยจริงๆนะคะพี่ๆก็หลังจากนี้ก็ รับสายได้ปกตินะคะรายการต่อไปนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้ารายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบนะคะพี่ๆองค์นี้จะเป็นล็อกเก็ตค่ะพี่ๆหลวงพ่อกวยนะคะสวยงามมากๆค่ะมาพร้อมเลี่ยมไม้แบบนี้เลยนะคะแต่ไม่มีห่วงไปให้นะพี่ๆไปหาห่วงเองนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบวันนี้แบ่งปันให้เลยค่ะในราคาสามร้อยบาทค่ะพี่ๆปิดสองรายการห้าร้อยบาทเช่นกันรายการต่อไปค่ะรายการที่ ยี่สิบเอ็ดนะคะรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะรายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนมาพร้อมกล่องนะคะรายการนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆแบ่งปันให้เลยในราคาสามร้อยบาทค่ะพี่ๆใครไวใครได้ปิดก่อนให้สิทธิ์ก่อนกันเลยนะคะแต่ขอปิดแล้วรับจริงนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสองรายการที่ยี่สิบสองนะคะก็จะเป็นอ่านี่เลยพระเนื้อว่านนะคะพี่ๆเป็นพิมพ์กรรมการของหลวงพ่อทวดนะคะพี่ๆ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ได้มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้อาจจะดูเก่านิดนึงนะคะ ขอคนที่รับได้ ขอคนที่รับจริงนะพี่ๆน้องแบ่งปันให้เลยนะคะสำหรับรายการรายการนี้หลวงพ่อทวดเนื้อว่านแบ่งปันให้ในราคา สามร้อย บาทจัดส่งฟรี พี่ๆท่านใดที่ปิดสองรายการนะคะ พี่ๆห้าร้อย บาทจัดส่งฟรีให้รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบสาม รายการนี้จะเป็นเหรียญรุ่นสร้างบารมีนะคะ พี่ๆหลวงพ่อคูณปาริสุทโธนะคะ เป็นเหรียญเปียกทองด้วยนะคะ เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดแบบนี้เลยรับรองว่าตรงปกแน่นอน รายการนี้เหรียญเปียกทองหลวงพ่อคูณนะคะ พี่ๆรุ่นสร้างบารมีนะคะ สวยคมชัดตรงปกนะคะ ปีหนึ่งเก้านะพี่ๆขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลย วันนี้นะคะ ช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ได้พระบ้านมาแบ่งปันให้พี่ๆกันนะคะ พี่ๆเหมามาในราคาแบ่งปันก็แบ่งปันกันไปนะคะ เปิดอยู่ที่ สามร้อย บาทจัดส่งฟรีให้นะคะ ปิดสองรายการนะคะ ห้าร้อย บาทจัดส่งฟรี รายการต่อไปรายการที่ ยี่สิบสี่ เป็นพระนางพญาวัดนางพญานะคะ มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยค่ะพี่ๆองค์นี้เก่าแล้วก็สวยนะคะ รายการนี้จะเป็นพระนางพญาวัดนางพญานะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ สามสิบสี่ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ สามสิบห้า เป็นแหวนนะคะพี่ๆของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะคะพี่ๆสนใจถูกใจติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุยได้ รายการนี้เป็นรายการที่ สามสิบห้า รายการต่อไปค่ะ รายการที่ สามสิบหก นะคะ จะเป็นเหรียญอ่านี่เลยนะคะพี่ๆหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะ รุ่นเสาห้ารวยพญาไก่นะคะพี่ๆเหรียญสวยคมชัดแบบนี้เลย สามารถขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้ผ่าน ไอ ดี ไลน์ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโกวัตโกรุ่นเสาห้ารวยพญาไก่ เหรียญเปียกทองลงยาสวยคมชัดนะคะพี่ๆด้านบนนี้มีเลขโค้ดด้วยนะคะสำหรับรายการนี้ค่ะ องค์สวยองค์งามแบบนี้เลยรายการนี้นะคะ ก็จะเป็นรายการที่ ยี่สิบหก รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด องค์นี้จะเป็นพระแม่กวนอิมเนื้อหินหยกนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบแปด รายการนี้จะเป็นเลสข้อมือหลวงพ่อรวยนะคะพี่ๆเลสข้อมือของหลวงพ่อรวยปาสาธิโกวัตโกนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ รุ่นไตรมาสนะคะพี่ๆสวยงามแล้วก็เก่าแบบนี้เลย เป็นเลสข้อมือนะเช่าบูชาได้แบ่งปันในราคา สามร้อย บาท จัดส่งฟรีค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบ สี่ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปดรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้าองค์นี้เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนื้อผงนะองค์นี้สวยงามมากๆมาพร้อมเลี่ยมแต่ว่าเลี่ยมยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะคะสำหรับรายการนี้ค่ะพี่ๆเป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบนะคะรายการต่อไปรายการที่สามสิบเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะพี่ๆปีสองสี่เจ็ดสามวันนี้แบ่งปันให้ในราคาสามร้อยบาทจัดส่งฟรีรายการนี้รายการที่สามสิบต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามหลังหนุมานเชิญธงปีสองห้าสองหนึ่งนะคะองค์นี้ก็สวยงามไม่แพ้กันวันนี้น้องแบ่งปันให้เลยสามร้อยบาทจัดส่งฟรีให้นะคะปิดสองรายการห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีพี่ๆจะปิดรายการไหนบ้างก็ได้นะคะแจ้งกันเข้ามาได้นะคะยินดีให้บริการนะคะรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดต่อไปค่ะรายการที่สามสิบสองนะคะก็จะเป็นเหรียญนะคะพี่ๆเหรียญประเทศไทยนะคะในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะพี่ๆเป็นเหรียญห้าบาทนะคะ ปีสองห้าสองศูนย์ค่ะรายการนี้หลังจปรแบบนี้เลยนะคะมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้สำหรับรายการนี้ค่ะพี่ๆเป็นรายการที่สามสิบสองต่อไปค่ะรายการที่สามสิบสามองค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ามาพร้อมเลี่ยมตะกั่วแบบนี้เลยเป็นงานเลี่ยมตะกั่วนะคะมาพร้อมเลี่ยมพลาสติกด้านนอกสามห่วงอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบสามรายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบสี่รายการนี้เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะพี่ๆมาพร้อมนี่เลยค่ะพี่ๆเนื้อเปียกทองนะองค์นี้เก่าแล้วก็สวยแบบนี้สำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่สามสิบสี่ต่อไปค่ะรายการที่สามสิบห้านะคะรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นเหรียญ พระกิ่งปาวเลศดิดน้ำมนต์นะคะเป็นพระกิ่งดิดน้ำมนต์นะคะพี่ๆองค์นี้สวยงามมากๆเก่าเลยใต้ฐานมีลงจานนะคะสำหรับรายการนี้ค่ะเป็นรายการที่สามสิบห้าพี่ๆสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะคะศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สามสำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่สามสิบห้าต่อไปค่ะรายการที่สามสิบหกองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆของอ่าหลวง พ่อกวยนะคะพี่ๆด้านหลังมีพระศิวลีนะ พระสมเด็จหลังพระศิวลีนะคะ องค์สวยองค์งามแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จหลังพระศิวลีนะคะมาพร้อมเรียบแบบนี้เลยวันนี้แบ่งปันให้ในราคาสามร้อยบาทจะส่งฟรีให้นะคะรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่สามสิบหกรายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบเจ็ดองค์นี้จะเป็นพระกิ่งปาวเลศนะคะ พระกิ่งปาวเลศค่ะ ใต้ฐานมีลงจานเช่นกันแล้วก็มีอุดกิ่งนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดต่อไปค่ะรายการที่สามสิบแปดนะคะรายการที่สามสิบแปดเหรียญหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีรุ่นจิกโกะนะคะรายการนี้เป็นเหรียญรุ่นจิกโกะหลวงปู่โตะค่ะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะปิดสองรายการห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีนะคะรายการต่อไปรายการที่สามสิบเก้าองค์นี้จะเป็นพระพิฆเนศนะคะพี่ๆเป็นพระบูชาได้เลยนะคะของหลวงปู่ดูอสแกนะคะสำหรับรายการนี้ค่ะพี่ๆเป็นรายการที่สามสิบเก้ารายการต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบนะคะรายการที่สี่สิบเป็นพระนาคปกนะคะพี่ๆองค์นี้สวยงามมากๆนะคะเป็นพระนาคปกนะคะกิ่งปาวเลศพิมพ์นาคปกค่ะวันนี้แบ่งปันให้ในราคาสามร้อยบาทจัดส่งฟรีให้นะคะปิดสองรายการห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีให้เช่นกันพระบ้านน้องน้ำทิพย์ขอขอบพระคุณนะคะ พี่ พี เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยค่ะรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดเป็นพระกิ่งปาวเลศหลวงปู่ทิมปลุกเสกค่ะรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบสององค์นี้จะเป็นพระกุรัตนะนะคะพี่ๆพระกุเก่าๆแบบนี้เลยนะคะองค์เก่าองค์สวยองค์งามแบบนี้นะคะพี่ๆเนื้อองค์นี้สวยเลยนะคะสำหรับรายการนี้เป็นพระกุเก่านะคะพระกุรัตนะนะคะใต้ฐานประมาณนี้ค่ะพี่ๆสามารถขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้รายการต่อไปค่ะรายการต่อไปนะคะก็จะเป็นรายการที่สี่สิบสามองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะคะรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อทวดนะคะพี่ๆหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ละใต้ฐานหลังใต้ฐานยันแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบสามต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะคะเป็นพระกุรัตนะปางอุ้มบาทเช่นกันนะคะองค์เก่าองค์สวยแบบนี้เลยไม่รู้จะจับคู่กับองค์ไหนก็มีมาสององค์พี่ๆปิดสององค์ก็ได้รวมส่งปลายทางห้าร้อยบาทวันนี้น้องจัดโปรโมชั่นจัดส่งฟรีให้เลยรายการต่อไปค่ะรายการต่อไปนะคะรายการที่สี่สิบห้านะคะรายการที่สี่สิบห้าจะเป็นจอบสองหน้านะคะหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆมาพร้อมตะกรุดแบบนี้รายการนี้แบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทจัดส่งฟรีให้รายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบห้าต่อไปรายการที่สี่สิบหกองค์นี้จะเป็นพระงั่งนะคะพี่ๆเป็นพระงั่งตาแดงนะคะแบ่งปันให้ในราคาสุดคุ้มสุดพิเศษเช่นกันรับของหน้าบ้านจ่ายเงินหน้าบ้านได้เลยนะคะพี่ๆเข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ด้วยค่ะสำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่สี่สิบหกค่ะต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบเจ็ดรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมเนื้อเปียกทองค่ะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมด้วยเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดรับรองว่าตรงปกทุกองค์ทุกรายการรายการต่อไปค่ะรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ รายการที่ สี่สิบแปด นะคะ ก็จะเป็นองค์นี้เลยนะคะเหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโกวัตตะโกนะคะพี่ๆรวยอ่าเหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นชนะจนนะคะสำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ สี่สิบแปด ต่อไปรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ รายการที่ สี่สิบเก้า เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะมาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะมาพร้อมเลี่ยมกันน้ำนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ สี่สิบเก้า ต่อไปรายการที่ ห้าสิบ นะคะรายการนี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นรุ่นสองเนื้อทองแดงนะคะอยู่ในเลี่ยมในกรอบเช่นกันนะคะพี่ๆวันนี้น้องน้ำทิพย์แบ่งปันให้ในราคา สามร้อย บาทจัดส่งฟรีค่ะพี่ๆปิดสองรายการ ห้าร้อย บาทจัดส่งฟรีเช่นกันรายการนี้เป็นรายการที่ ห้าสิบ นะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่ ห้าสิบเอ็ด ขออนุญาตเพิ่มรายการนะคะพี่ๆนิดนึงนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ ห้าสิบ นะคะก็จะเป็นเสื้อยันนะคะพี่ๆของหลวงพ่อเดิมได้มาใหม่ๆเลยนะพี่ๆแบ่งปันให้กันนะคะ เพิ่งเหมาได้มานะคะเดี๋ยวน้องขออนุญาตยกกล้องนิดนึงนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ อ่านี่เลยค่ะพี่ๆเป็นเสื้อยันนะคะของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆเก่าแล้วก็สวยนะสำหรับรายการนี้เป็นเสื้อยันหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เช่นกันนะคะหรือจะโทรเบอร์เข้ามาแจ้งปิดได้เลยเช่นกันนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะพี่ๆหลังหนุมานนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ เป็นเสื้อยันของหลวงพ่อเดิมค่ะ หากรับชมภาพไม่ชัดหรือฟังไม่ทันนะคะน้องขออภัยด้วยค่ะพี่ๆเสื้อยันหลวงพ่อเดิมรายการที่ ห้าสิบเอ็ด ต่อไปรายการที่ ห้าสิบสอง นะคะรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปี สองห้าหนึ่งสาม นะคะเนื้อทองแดงรายการนี้เป็นรายการที่ ห้าสิบสอง ต่อไปค่ะรายการที่ ห้าสิบสาม รายการนี้จะเป็นพระขุนแผนมาพร้อมกล่องกำมะหยี่นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นพระขุนแผนผงพายกุมารหลวงปู่ทิมด้านหลังมีพญาครุฑพระปิดตาพระนาคปกตะกรุดนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ ห้าสิบสาม ต่อไปค่ะรายการที่ ห้าสิบสี่ รายการนี้จะเป็นเหรียญที่ระลึกนะคะพี่ๆเหรียญที่ระลึกเหรียญที่ระลึกนะคะก็จะเป็นเหรียญนะคะพี่ๆพระพรหมนะคะของหลวงปู่ศรีวัดสแกนะคะสำหรับรายการนี้เหรียญพระพรหมสีหน้าพิมพ์โล่นะคะมาพร้อมนะคะกล่องแล้วก็ด้านหลังมีลงจานนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ ห้า สิบสี่ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ห้าสิบห้า น้องขออนุญาตปิดรายการที่ ห้าสิบห้า เป็นรายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ ห้าสิบห้า ค่ะ แบ่งปันให้กันนะคะพี่ๆอยู่ที่ สามร้อย บาทจัดส่งฟรี อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ห้าสิบสี่ แบ่งปัน สามร้อย บาทจัดส่งฟรีให้เลยนะคะพี่ๆปิดสองรายการ ห้าร้อย บาทจัดส่งฟรีเช่นกันนะคะพี่ๆช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์นะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับชม เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ สนใจพระเครื่องพระบ้านรายการไหนสามารถแอดไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลย ที่ช่องทางการติดต่อนะคะพี่ๆของน้องโดยตรงก็ยังคงเบอร์เดิมและไลน์เดิม ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สาม นะคะพี่ๆผิดพลาดประการใดน้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับวันนี้สำหรับ อี พี นี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ